โอเค สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ เอ็น แอล สอง นะครับ Day ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครมีเวลาน้อยนะครับ หรือว่ารีบเนี่ย สามารถที่จะกรอไปในช่วง สามสิบ วิ หรือประมาณช่วง หนึ่ง นาทีสุดท้ายได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับใครที่มีเวลานะครับ ก็ไปกันต่อนะครับ อ่าผู้ป่วยหญิงไทยนะครับ อายุ สิบแปด ปีนะ มีความวิตกกังวลเรื่องน้ำหนักเกินเป็นอย่างมากเลยนะ พยายามที่จะอาเจียนเอาอาหารออกมานะ หลังจากที่กินอาหารนะร่วมกับกินยาระบายและออกกำลังกายอย่างหนักนะครับ แต่พบว่าน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติอ่าจะให้การรักษาอย่างไร เวลาที่อ่าเป็นเป็นข้อสอบจิตเวชนะ เรื่องเรื่องเกี่ยวกับกังวลเรื่องน้ำหนักนะครับ อันนี้เราต้องแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกินนะอันเนี้ยก็คือจะอยู่ในโรคของกลุ่ม Eating disorder นะครับ มีอยู่สองอย่างเท่านั้นนะครับ ที่จะออกก็คือ anorexia nervosa นะครับ กับ bulimia nervosa นะครับ ซึ่งสองโรคนี้มันจะกังวลเรื่องน้ำหนักเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าพยายามชดเชยนะ ไม่ว่าจะเป็นล้วงคอนะ กินยาระบายต่างๆ ออกกำลังกายต่างๆ เพื่อให้เพื่อให้น้ำหนักเนี่ยกลับมาปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเขาการรับรู้เรื่องของน้ำหนักของเขาเนี่ยเหมือนผิดไปนะครับ ซึ่งจะมีการแยกสองโรคเนี่ยออกจากกันนะครับ โดยที่แตกต่างกันหลักๆเลยนะ ดูอย่างนี้อย่างเดียวก็พอแล้วนะครับนะไม่ว่าโจทย์จะจะให้มาว่าเขาไปต้องไปล้วงคอไปวิ่งไปยิงยาระบายยังไงก็ตามนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ดู บี เอ็ม ไอ อย่างเดียวเลยนะ ว่าถ้าเป็น anorexia nervosa เนี่ย บี เอ็ม ไอ จะผอมผอมมากเลยนะครับ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แต่ถ้า bulimia nervosa เนี่ยจะไม่ผอมนะครับ บี เอ็ม ไอ ก็จะมากกว่า สิบเจ็ดจุดห้า ดูแค่ตรงนี้เลยนะครับ treatment เนี่ยครับก็คือจะให้อ่ะจริงๆก็ต้องมี psychotherapy อยู่แล้วนะครับ ใช่ มี psychotherapy นะ แล้วก็เรื่องของ nutrition support นะครับ nutrition education นะครับ แต่ถ้าเป็นพูดถึงยา pharmaco นะครับ ก็จะให้ตัวเรื่องของ antidepressant นะครับ กลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ นะ อืม ทีนี้ระวังนิดนึงครับ ใน anorexia nervosa เนี่ย อาจจะมีภาวะขาดอาหารรุนแรงได้มากนะครับ และต้อง admit นะ บางทีคนไข้มีอ่า severe malnutrition นะจะเป็นต้องจำเป็นต้อง admit และที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือ refeeding syndrome นะ บางทีจะไปให้เขาทานอาหารแบบเร็วๆเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ นึกถึงในเคสอย่างหมูป่าใช่ไหมครับ ที่ไปติดไอ้นี่มานะ บอกกลับมาเนี่ยก็ต้องต้องค่อยๆค่อยๆกินทีละนิดทีละนิดใช่ไหมครับ จะไปกินทีเดียวเลยไม่ได้นะ เดี๋ยวเกิด refeeding syndrome นะครับอ่ะเราต้องวินิจฉัยแยกโรคจากอะไรนะครับ ก็คือ body dysmorphic disorder เนี่ย อันเนี้ยอ่าในคลิปก่อนนะพี่เคยบอกไปว่า คนไข้จะมี false belief ใช่ไหมครับ เป็น false belief อ่าเรื่อง ส่วนบางส่วนของร่างกายของเรานะ เช่น ขาซ้ายไม่เท่าขาขวาหูซ้ายไม่เท่าหูขวาอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับอ่า anorexia nervosa และ bulimia nervosa ที่เขาจะ concern แค่เฉพาะเรื่องน้ำหนักเรื่องความอ้วนเท่านั้นนะครับโอเคแยกกันแค่นี้เลยนะอ่ะคนนี้เป็นไงครับกังวลเรื่องน้ำหนักเกินเป็นอย่างมาก อาเจียนอะไรต่างๆ กินยาระบายอะไรต่างๆ ไม่ต้องไปสนใจนะ ดูว่าน้ำหนักเป็นไง น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติอ่ะก็น่าจะเป็น bulimia nervosa นะ เพราะว่าถ้าเป็น anorexia nervosa ต้องน้ำหนักน้อยนะครับ ต้องผอม treatment ก็ให้เป็น antidepressant กลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ นะครับ ก็ตอบเรื่องของ fluoxetine นะ ก็เป็น เอส เอส อาร์ ไอ ตัวแรกๆที่เราใช้นะครับ ก็สั้นๆเท่านี้เลยนะ bulimia ปกตินะครับ บี เอ็ม ไอ นะครับ ส่วน anorexia nervosa ผอมนะครับ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบเจ็ดจุดห้า แค่นี้เลยนะครับ ก็สั้นๆเท่านี้ครับ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในตะลุยโจทย์นะครับ Day ห้าสิบสาม นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ